สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดหย่อนครับท่านสถานการณ์วันนี้มีหลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมรวมถึงเรื่องคดีเขากระโดงครับท่านที่ตอนนี้พลิกไปพลิกมาอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมเราก็เป็นที่จับตามองอย่างไม่หยุดหย่อนยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านแล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อจ้ะเนี่ยก็ได้มีท่าทีแปลกใจนะครับท่านผู้ชมสำหรับอนุทินเฮ้ยทำไมเป็นแบบนี้นะเนี่ยตอนนี้ทำไมอะไรวะเนี่ยเอ้ยมหาดไทยนะครับท่านผู้ชมมีมติหรืออะไรประมาณนี้ในเรื่องการพลิกนะครับท่านของคดีเขากระโดงเนี่ยตัวเขาแปลกใจอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวอนุทินโผล่ครับท่านลั่นนะเนี่ยแปลกใจเหลือทนกันเลยทีเดียวกับท่าทีข้าราชการมหาดไทยพลิกไม่เพิกถอนเขากระโดงแล้วยันไม่เอาเปรียบใครนะครับท่านผู้ชมเพราะไปที่ขบขันอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านที่ออกมาพูดเรื่องนี้นะเนี่ยเฮ้ยแปลกใจจังเลยนะเนี่ยทำไมเป็นแบบนี้โดยก่อนหน้านี้ภูมิธรรมครับท่านเอ้ยเป็นรองนายกนะครับท่านผู้ชมแล้วก็รักษาการนายกครับท่านสมัยแพทองธารชินวัตรนะเนี่ยก่อนที่จะมีการเปลี่ยนขั้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับรัฐบาลก็ได้ออกบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดสมมติอนุทินเป็นนายกนะเนี่ยเรื่องเขากระโดงอันนี้จางหายไปในสายลมแน่นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นจริงขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่าก็ต้องจับตามองขณะเดียวกันวันก่อนนะครับท่านผู้ชมเรื่องเขากระโดงเป็นที่ถกเถียงนะเนี่ยหัวสวก็เป็นที่ถกเถียงเหมือนกันครับท่านทนายอั๋นบุรีรัมย์เดินหน้าชนอย่างต่อเนื่องนะครับท่านผู้ชมแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าวันนี้มาอีกคนนึงแล้วว่าแต่อันนี้เรื่องของปกรณ์วุฒิเอ้ยไม่ใช่ใช่ปกรณ์วุฒิพรรคส้มนะครับท่านผู้ชมปกรณ์วุฒิพรรคประชาชนครับท่านหลังจากนั้นเนี่ยยกมือโหวตอนุทินอนุเทงเป็นอะไรเจ้าเนี่ยนายกรัฐมนตรีโหวตกันทั่วถึงนะครับท่านผู้ชมเรียกว่าโหวตกันทั้งพรรคกันเลยทีเดียววันนี้เกิดอะไรขึ้นจ้าต้องปกป้องกันแล้วนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยอนุทินทำไมโดนทัวร์ลงเยอะอย่างนี้นะเนี่ยเรื่องเขากระโดงอะไรประมาณนี้เดี๋ยวจะเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากไปซะแล้วเดี๋ยวมันจะผิด MOA อะไรประมาณนี้เฮ้ยทนไม่ไหวต้องออกมาปกป้องนะครับท่านผู้ชมปกรณ์วุฒิส่งเข้าประกวดมาครับท่านกระโดดป้องอนุทินทันควันนะเนี่ยปมไล่เช็คบินเขากระโดงแล้วก็หัวสวชี้เป็นไปไม่ได้หรอกเนี่ยที่พรรคภูมิใจไทยจะเป็นเสียงข้างมากนะครับท่านผู้ชมไว้แต่แล้วนึกถึงชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ขึ้นมาอีกแล้วนะเนี่ยเล่นการเมืองแบบเด็กๆอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ก็ออกมาซัดเรื่องนี้อย่างไม่หยุดหย่อนครับท่านปกรณ์วุฒินะเนี่ยบัญชีรายชื่อพรรคส้มครับท่านในฐานะคณะกรรมการอะไรก็โอ้ยวิปฝ่ายค้านนะเนี่ยยาวเป็นเรียงความเลยว่ากระโดดป้องอนุทินทันควันปมไล่เช็คบินเขากระโดงแล้วก็หัวสวชี้เป็นไปไม่ได้หรอกที่ภูมิใจไทยจะมาเป็นเสียงข้างมากจะเป็นเสียงข้างมากได้อย่างไรภูมิใจไทยไม่มีทางเป็นแบบนี้โอ้ยเขาเชื่อแบบนี้นะครับท่านผู้ชมแต่เผอิญความเป็นจริงนั้นมันต่างจากความเชื่อเสมอครับท่านแม้อาจจะยังไม่ได้เกิดขึ้นตอนนี้นะครับท่านผู้ชมแต่อีกสักพักหนึ่งก็จะต้องเกิดขึ้นครับท่านจะแบบไหนไม่รู้นะเนี่ยแต่ที่รู้ๆอันนี้บอกเป็นความเชื่อนะครับท่านผู้ชมเราจะใช้ความเชื่อไม่ได้เว้ยเฮ้ยความเชื่อไปใช้กับเรื่องอื่นนะครับเรื่องอะไรจ๊ะเอ้ยผีสางนางไม้อะไรก็ว่าไปนะครับท่านผู้ชมแล้วเท้งล่ะจ๊ะหลังจากที่เมื่อวานนะเนี่ยวิโรจน์นะครับท่านผู้ชมได้ออกมารับว่าเฮ้ยเราเป็นนั่งร้านแต่ว่าไม่แน่ใจว่านั่งร้านภูมิใจไทยหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมแต่ชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เขามองเป็นนั่งร้านนะครับท่านผู้ชมหม่องเท้งเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะอนุเท้งของเราส่งประกวดมาอนุเท้งไม่ทนเว้ยเฮ้ยเป็นแบบนี้ไม่ได้เท้งโผล่ครับท่านเดือดหรือเปล่าไม่มีในข่าวแต่โต้วุ่นพรรคประชาชนพรรคส้มของเรานะเนี่ยไม่ใช่นั่งร้านภูมิใจไทยแค่เราหนุนมากเลยไอ้ไม่ใช่ พรรคประชาชนพรรคส้มไม่ใช่นั่งร้านภูมิใจไทยรอดูได้เลยนะเนี่ยรอเช็คเสียงในสภาหากถ้าเกิดพรรคภูมิใจไทยผิดมาตรฐาน MOA ISO 9008 เจออาวุธหนักแน่โอ้ยเจออาวุธหนักแน่นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ยังเอาเรื่องนี้มาครับท่าน ปลอบใจตัวเองอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวนะเนี่ยแล้วจะเป็นอย่างไรต่อไปจ้าโอ้ยสสพรรคส้มเนี่ยจิรัตงานศพนะครับท่านผู้ชมที่ชอบไปกินข้าวครับท่านไปกินข้าวในงานศพพวงหลีดวนนะครับท่านผู้ชมเอ้ยไอ้โกหกอะไรนะก็บอกว่าเนี่ยเป็นสสลักแกงสสพรรคส้มโผล่หัวกระบาลอีกขู่แฉจะเปิดเอกสารลับแน่ๆถ้าเกิดวันแถลงนโยบายอะไรประมาณนี้เอ้ยถ้าเกิดอนุทินนะเนี่ยไม่ทบทวนเรื่องการตั้งรัฐมนตรีที่มีมลทินนะครับท่านผู้ชมที่โดนปปช.ชี้มูลถ้าเกิดตั้งละจ้าขู่จะเปิดเอกสารลับนะครับท่านผู้ชมเอกสารลับนั้นลับขนาดไหนจ้าลับจนกระทั่งที่ว่าตอนนี้เดินหายังไงก็หาไม่เจอนะครับท่านผู้ชมโอ้ยอนุทินมันคงกลัวหรอกครับท่านตอนนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับท่านผู้ชมความสำคัญหมดไปแล้วตั้งแต่ยกมือครับท่านก่อนยืมเงินกับหลังยืมเงินต่างกันเสมอนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆตอนนี้เขาคนนี้กลับมาอีกครั้งครับท่านตู่จตุพรพรหมพันธ์นะครับท่านผู้ชมเอ๊ะช่วงนี้ทำไมเงียบไปวะเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องม็อบนะครับท่านผู้ชมไม่มีม็อบให้ไปหรือเปล่านะเนี่ยทำไมคปท.มันน่าจะยังอยู่นะครับท่านผู้ชมแต่ข่าวมันไม่ดังครับท่านเพราะตัวละครมันไม่เด่นนะครับท่านผู้ชมแต่ละตัวสภาพแม่มึงเอ้ยสุดโซโหนิรันโทกันเลยทีเดียวครับท่านเหมือนกับคนไม่มีงานไม่มีการทำนะเนี่ยแล้วก็มีเอ้ยประชากรที่มาม็อบมันนะเนี่ยถ้าเกิดหายไปสักคนหนึ่งเฮ้ยโทรตามได้เลยนะครับท่านเพราะอะไรเหรอจ๊ะเนี่ยหน้ามันเดิมๆนะครับท่านผู้ชมหน้าสุดช้ำกันเลยทีเดียวครับท่านแล้วจะมีป้าอยู่คนหนึ่งนะเนี่ยโอ้ยอันนี้มันอยู่ทุกม็อบเลยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็แม่ร้องไห้ก็สั่งได้นะครับท่านตื้นตันก็สั่งได้นะเนี่ยสั่งได้ทุกอย่างจะโมโหสุดขีดก็สั่งได้เอ้ยแต่ว่าแม่จะไม่รู้ชื่อเขาว่ะแต่ที่แน่ๆจตุพรมาอีกแล้วครับท่านจี้ยกเลิก MOU 43 44 แล้วก็เชื่อไอ้ตอนนี้เริ่มไม่ฟันธงแล้วเว้ยเฮ้ยเริ่มยังไงจ้าเริ่มเชื่อแล้วนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยเชื่อว่าอะไรจ้าเชื่อนะเนี่ยจตุพรเดือดเชื่อครับท่านรัฐบาลอนุทินอาจอยู่ไม่เกิน2เดือนอยากจะให้ฟันธงเหลือเกินอาจจะอยู่ไม่เกิน2เดือนนี่ผมขนลุกยาวแล้วนะครับท่านผู้ชมพรรคประชาชนน่าจะขนลุกสู้แทนเลยครับท่านเอาแล้วเว้ยเฮ้ยถ้าเกิดสมมติจตุพรเชื่ออยู่ถึง2เดือนอยู่เกิน4เดือนอะไรประมาณนี้น่าจะอยู่ไม่ถึงนะครับท่านผู้ชมทีนี้ชิบหายแล้วหรือเปล่าวะจตุพรมาทันควันจี้ยกเลิก MOU ว่าไปเชื่อรัฐบาลอนุทินอาจอยู่ไม่เกิน2เดือนนี้เป็นอย่างไรจ๊ะอนุทินได้ยินข่าวนี้ปุ๊บกูยาวแล้วนะครับท่านผู้ชมกูได้อยู่ยาวเลยครับท่านก็ไปที่น่าติดตามนะเนี่ย2เดือนไปแล้ว โอ้ยอันนี้ก็เป็นสัญญาณนะครับท่านผู้ชมน่าจะอยู่ได้ยาวๆกันเลยทีเดียวครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรโดยจตุพรช่วงนี้ก็ยังไม่แผ่วปลายนะครับท่านผู้ชมยังออกมาเดินหน้าวิเคราะห์การเมืองอย่างต่อเนื่องครับท่านต่อเนื่องแล้วมีอะไรได้มีอะไรเสียไหมจ๊ะ แต่ไม่น่าจะมีอะไรเสียแล้วนะครับท่านผู้ชมย้อนจากผมไป search ถาม Chat GPT ครับท่านเฮ้ยทำไมจตุพรฟันธงผิดเขายังฟันธงต่อโอ้ยเขาตอบมาเป็นหลักการนะครับท่านผู้ชมโยงหลักวิทยาศาสตร์ครับท่านจิตวิทยาอย่างนั้นอย่างนี้เยอะแยะอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมโอ้โห เขาก็เรียบเรียงมาครับท่านรวมเรื่องมานั่นเนี่ยสำหรับ Chat GPT ครับท่าน AI ในการค้นหานั่นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นจ้า Chat GPT ยังยกตัวอย่างได้ไม่หมดนะครับท่านผู้ชมเอาว่าคร่าวๆแค่นี้แล้วกันนะเนี่ย3 4 5 ครั้งที่ฟันธงนะครับท่านผู้ชมบอกเวลารวมเรื่องเนี่ยมันน้อยเกินไป <laughs> อะไรประมาณนี้ก็ช่างไปก่อนครับท่านแต่ที่แน่ๆอันนี้ยังไม่จบนะครับท่านผู้ชมมาที่พรรคประชาชนอีกครั้งหนึ่งครับท่านโดยที่นายประกรณ์วุฒิพรรคส้มเมื่อกี้ที่ออกมาป้องภูมิใจไทยนะครับท่านผู้ชมป้องอนุทินนั่นเนี่ยตามที่หัวข่าวสดส่งประกวดมานี้เนชั่นสุดสัปดาห์ครับท่าน ประกรณ์วุฒิหลังจากเมื่อกี้ครับท่านต่อเนื่องกันเลยนะเนี่ยเนชั่นสุดสัปดาห์ส่งประกวดพรรคภูมิใจไทย ประกรณ์วุฒิบอกว่าเนี่ยพรรคภูมิใจไทยจะเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากได้นั้นจะต้องมีพรรคใหญ่จริงๆนั่นเนี่ยแล้วก็ใหญ่มากๆด้วยต้องแตกกระเจิงแบบจริงจังดังนั้นเรื่องที่ภูมิใจไทยจะเป็นเสียงข้างมากนั้นยังไม่มีความใกล้เคียงนะเนี่ยผมมองมันเช่นนั้นผมมองว่าการตีตนไปก่อนไข้มากๆนะเนี่ยเป็นการตีตนไปก่อนไข้มากๆนะครับประกรณ์วุฒิกล่าวนะครับท่านผู้ชมรองหัวหน้าพรรคประชาชนครับท่านมันเป็นการตีตนไปก่อนไข้นะเนี่ยถ้าเกิดเรามาบอกว่าเป็นไปได้แล้วก็จะชิบหายวายป่วนนะสิเราอุตส่าห์ยกมือมานะเนี่ยอนุทินเป็นนายกอนุทินเป็นนายกอนุเทงด้วยได้ไหมคะอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมยังคงมีความเชื่อแบบนี้อยู่ครับท่านแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้ารอบหน้าแคนดิเดตของพรรคประชาชนจะเป็นใครบ้างอันนี้ผมก็ไม่ได้รู้นะครับท่านผู้ชมยังไม่มีเวลาไปสอดแสกใส่ใจขนาดนั้นแต่รู้ๆครับท่านของเพื่อไทยเนี่ยรู้แน่ๆนะครับท่านผู้ชมเท้งณัฐพงษ์เลืองปัญญาวุฒิครับท่านตอนนี้อาจจะได้เจอกับเท้งไม่ใช่กับณัฐพงษ์เหมือนกันว่าแต่เป็นแฟนของพี่อิงไม่ใช่พี่เอนะครับท่านผู้ชมพินทองทาชินวัตรครับท่านแคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทยครับท่านถึงเวลาเขยชินวัตรแล้วหรือเปล่านะเนี่ย ณัฐพงษ์ คุณากรวงศ์เป็นคน smart หล่ออยู่แล้วนะเนี่ยซึ่งต้องถามเจ้าตัวแต่หากสมมติกระแสแต่หากกระแสสังคมเชียร์นายณัฐพงศ์ที่ไม่ใช่เท้งนะครับท่านเชียร์นายณัฐพงศ์นั้นเนี่ยแฟนเอมพินทองทาเสียงดังๆฟังชัดมากๆผมอาจจะไปเจรจากับคุณแม่แล้วก็ภรรยาของนายณัฐพงศ์นะครับท่านผู้ชมภรรยานี่ก็น่าหมายถึงเอมพินทองทาคุณากรวงศ์ครับท่านอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ภูมิธรรมเวชยชัยออกบอกมานะครับท่านผู้ชมแล้วเป็นอย่างไรต่อจ๊ะอันนี้ก็เป็นการจับตามองนะครับท่านมีการมาเทียบกับเท้งณัฐพงษ์เลืองปัญญาวุฒิแห่งพรรคส้มอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวเท้งไม่ใช่ณัฐพงษ์กับณัฐพงษ์เลืองเจอกันนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแบบนี้นะเนี่ยใครจะมาเด่นใครจะมาไม่เด่นนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็อยู่ที่ว่าชอบพรรคไหนก่อนครับท่านถ้าเกิดสมมติชอบพรรคส้มนะเนี่ยโอ้ยเท้งสุดยอดมากณัฐพงษ์เลืองปัญญาวุฒิที่สุดแล้วนะเนี่ยอนุเท้ง ชาญปัญญาวุฒิไม่ใช่เอ้ยนะมันก็แล้วแต่ว่าฝั่งไหนก่อนนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดสมมติอีกฝั่งหนึ่งล่ะจ้าเพื่อไทยโอ้ยสุดยอดอยู่แล้วนะเนี่ยต้องแฟนพี่เอมสิว่าเฮ้ยณัฐพงษ์เหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยไปเทียบกับเท้งได้อย่างไรเท้งนั้นเขา charisma ในการเป็นหัวหน้าพรรคไม่ค่อยมีต้องเทียบกับพิธาลิ้มเจริญรัตน์สิเว้ยเฮ้ยกับธนาธรหรือไม่อะไรทำนองนี้สำหรับแฟนเอมพินทองทานะครับท่านผู้ชมหลายภาคส่วนก็บอกมาแบบนี้เอ้ยแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าจับกระแสเสียงเชียร์อาจทาบทามณัฐพงษ์ครับท่าน คุณากรวงศ์นึกนามสกุลเดี๋ยวมันเร็วไปนะครับท่านผู้ชมบางทียังไม่ได้จดจำดีครับท่านนั่งแคนดิเดตนายกสลิมก็โวยไว้เฮ้ยเมื่อกี้เลื่อนผ่านไปเจอประเทศนี้เป็นของเล่นใช่ไหมอะไรประมาณนี้โอ้ยแม่มึงเอ้ยเพื่อไทยจะส่งป้าแตนก็ได้นะครับท่านผู้ชมพรรคประชาชนเขาจะส่งสีนวลงูเห่าไปก็ได้นะครับท่านเป็นแคนดิเดตแล้วยังไงต่อจ๊ะมันได้ไม่ได้มันอยู่ที่คนเลือกครับท่านไอ้พวกเหี้ยนี้ก็ไม่พัฒนาเลยเนี่ยอันนี้ต่อ ก็ไปที่น่าจับตามองนะเนี่ยณัฐพงศ์ vs ณัฐพงศ์ครับท่านโอ้ยก็ออกมา2รูปนะเนี่ยก็เป็นรูปเท้งกับรูปนี้ขอยืมพี่คนนี้มาหน่อยใน TikTok บ้างก็บอกว่าเนี่ยคุณเท้งสุดยอดมากคุณเท้งดูโดดเด่นนะเนี่ยโดดเด่นมาตลอดนะเนี่ยโดดเด่นเสมอมาครับท่านและจะโดดเด่นแบบนี้ตลอดไปอีกด้านหนึ่งล่ะจ๊ะโอ้ยณัฐพงษ์แฟนเอมพินทองทานนะเนี่ยโดดเด่นกว่าอะไรประมาณนี้เท้งไม่มี charisma ความเป็นผู้นำเลยนะเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องโดดเด่นกว่านะครับท่านผู้ชมเอ้ยก็เป็น2กระแสครับท่านล่ะจ๊ะคิดว่าใครโดดเด่นกว่าคอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับท่านผู้ชมที่ใต้คอมเมนต์ก็ไปที่ติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมโอ้ยทั้งชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ครับท่านตอนนี้ก็ออกมาตีเป็นพิเศษนะครับท่านผู้ชมเกี่ยวกับพรรคส้มพรรคประชาชนนะเนี่ยที่ยกมือโหวตภูมิใจไทยอาจจะต้องรับผิดชอบนะเนี่ยในการกระทำนะครับท่านผู้ชมเด็กเอ๋ยเด็กน้อยกรใหม่ของชูวิทย์มาแล้วเด็กเอ๋ยเด็กน้อยเรื่องการเมืองของเจ้ายังดอยเร่งศึกษา เมื่อเติบใหญ่เจ้าจะได้มีวิชาเป็นเครื่องมือหาเสียงไว้เลี้ยงตนนะเนี่ยโอ้ยแหมสุดยอดไว้ก่อนนี้ยุบสภา4 เดือนภูมิใจเปลี่ยนจงภาคเพียรเป็นฝ่ายค้านให้เกิดผลคนพาเลทเข้าพรรคเขาก็จำทนเกิดเป็นคนเจ็บแล้วจำเป็นตำราสสฟันน้ำนมชูวิทย์กมลวิศิษฎ์อดีตนักการเมืองวันไหนจะเนี่ย17 กันยายน 2568 นะครับท่านผู้ชมส่งไปถึงเท้งณัฐพงษ์เลืองปัญญาวุฒิครับท่านการเมืองผู้ใหญ่กับการเมืองกับเด็กนั้นมันต่างกันเหลือเกินชูวิทย์โพสต์ซัดพรรคส้มเสียรู้ภูมิใจไทยนะครับท่านผู้ชมเสียรู้เป็นอย่างไรบ้างจ๊ะเฮ้ยเสียรู้ก็ต้องเราก็ต้องกระตุ้นนะเนี่ยเซลล์สมองและประสาทแล้วก็อะไรจ๊ะให้มันมีอะไรที่มันฉลาดขึ้นดีขึ้นนะเนี่ยแต่นี่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับท่านผู้ชมแต่อันนี้ต้องถามคนโบราณคนโบราณบอกกินปลาแล้วฉลาดแต่ทำไมมีคำถามเพิ่มมาทำไมฉลาดแล้วปลาโดนจับได้ให้มนุษย์กินก็ไม่แน่ใจแต่แน่ใจว่านี่คือปลาเกล็ดขาวอบกรอบนะครับท่านผู้ชม add ไลน์ Nut View Shop ก็สั่งซื้อได้ทันควันทันทีครับท่านปลาเกล็ดขาวอบกรอบลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์แอลมอนด์มาแล้วนะครับท่านผู้ชม500 กรัม240 บาท250 กรัม140 บาทค่าส่ง40 บาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีกล้วยอบธรรมชาตินะครับท่านผู้ชมแล้วก็ขนุนทอดครับท่าน150 บาท300 กรัมนะครับท่านผู้ชมทุเรียนครับท่านไม่ใช่ทุเรียนกวนแต่อันนี้คือทุเรียนทอด100 กรัม150 บาทหมึกหยองก็มีนะครับท่านผู้ชมปลากระพงทุบปลาเห็ดโคนทุบครับท่าน150 กรัม150 บาท170 กรัม150 บาทมีมากมายหลายหลากนะครับท่านผู้ชม add ไลน์ Nut View Shop หรือว่าสแกน QR Code ตรงนี้ก็ได้ครับท่านส่วนเมื่อคืนนั้นเนี่ยหยอดทันทีครับท่าน ง่วงทันควันกันเลยทีเดียวสำหรับอะไรเจ้าเนี่ยดอปเปอร์นะครับท่านผู้ชมผลิตภัณฑ์ครับท่านของ DIIP นะครับท่านผู้ชมหรือว่าผลิตภัณฑ์ดิฟนะเนี่ยช่วยทำให้การนอนหลับของท่านนั้นหลับแล้วแล้วก็หลับได้ดีขึ้นนะครับท่านผู้ชมลดปัญหาความเครียดครับท่าน add ไลน์ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมไปสอบถามเขาก่อนได้ครับท่านมีผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำแนะนำอยู่ก็ขอบคุณมาอีกครั้งนะครับท่านผู้ชม ขอบคุณอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวครับท่านโดยสถานการณ์ช่วงนี้นะครับท่านผู้ชมข่าวการเมืองก็เวียนว่ายเวียนวนอยู่ตรงนี้ครับท่านแล้วทีนี้จะเป็นอย่างไรต่อจ๊ะเนี่ยวันข้างหน้าก็ต้องติดตามตอนนี้เริ่มออกมาแล้วว่ามีข่าวของเจ๊ปองนะครับท่านผู้ชมปองไหนเจ้าเนี่ยปองอัญชลีไพลีลักษณ์นะครับท่านผู้ชมปองเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้พี่ปองสบายดีหรือเปล่าไม่รู้สบายดีไหมแต่วันนี้ครับท่านขึ้นศาลนะครับท่านผู้ชมคดีพันธมิตรปิด NBT อะไรประมาณนี้ปิด NBT แล้วยังไงต่อจ๊ะก็ส่งผลให้เจอคดีความนะครับท่านผู้ชมเจ๊ปองอัญชลีครับท่าน เดินหน้าขึ้นศาลแล้วเนี่ยดีนิติพงษ์หอนาคโผล่ให้กำลังใจปองอัญชลีไล่ยาวซึ่งไม่ใช่ซึ้งซึ้งไล่ยาวซึ้งทำไมไม่เอกไม่เติมวะ ไม่โทรไล่ยาวซึ้งยกเป็นผู้หญิงแกร่งแห่งเมืองไทยขอให้ได้รับความยุติธรรมไว้ตายแล้วตายแล้ว แห่ส่งกำลังใจปองอัญชลีเตรียมขึ้นสู่ศาลตัดสินศาลฎีกาคดีบุก NBT นะครับท่านผู้ชมตอนนี้พวกนี้พุงนิพิษครับท่านขอคารวะปองอัญชลียกเป็นคนใจใหญ่กล้าหาญยอมรับกติกาบ้านเมืองไม่หนีไว้ตายแล้วตายแล้วเฮ้ยแบบนี้นะเนี่ยมันมีเอ้ยผมดูข่าวนะครับท่านผู้ชมอันนี้ไม่เกี่ยวกับเจ๊ปองแล้วนะเนี่ยเฮ้ยถ้าเกิดสมมติคนไปทำคดีมาหรือว่ามีอะไรพวกนี้แต่นั้นมันฆ่าคนหว่านี่คดีการเมืองนะครับท่านผู้ชมแล้วเขายังอยู่เขาขึ้นศาลเขาก็เป็นคนลูกผู้ชายหรือเปล่าวะก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม แม่ไอ้นี่ก็ง่ายๆกันจริงเชียวครับท่าน เป็นคนดีง่ายดีแท้นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วคดีเจ๊ปองมันออกมายังไงวะเนี่ยว่ะยังไม่เห็นเลยวะเนี่ยลุ้นระทึก19กันยาครับท่านโอ้ยถ้าย้อนกลับไปปี49นี่ก็ผ่านมาหลายปีแล้วนะครับท่านผู้ชม20กว่าปีครับท่านประเทศไทยนี่แหละจ้าแม่ก็เวียนว่ายวกวนอยู่เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมมีที่ไหนวะเนี่ย 3-4 ปีแม่มึงเอ้ยเปลี่ยนนายกไปหลายคนแล้วนะครับท่านผู้ชมฉะนั้นเป็นอย่างไรจ๊ะ ให้ไอ้ที่มันตัดสินเปลี่ยนนายกไม่เปลี่ยนนายกเนี่ยให้เข้ามาบริหารน่าจะง่ายกว่านะครับท่านผู้ชมจะได้ไม่ชะงักลุ้นระทึก19กันยาศาลฎีกานัดเฮ้ยยังไม่ถึงนี่หว่าดูถึงแล้ววะนัดชี้ชะตาม็อบพันธมิตรบุกช่อง NBT ปี51นะครับท่านผู้ชมผ่านมาจนผมลืมเลยครับท่านแล้วจะเป็นอย่างไรต่อจ๊ะก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านสำหรับเรื่องนี้โดยตอนนี้ไปเฮ้ยกลุ่มอะไรวะ เอ้ยแม่สนธิลิ้มทองกุลเขาก็ออกมาตีทั้งอภิสิทธิ์นะครับท่านผู้ชมอภิศพไอ้ไม่ใช่อภิศพไม่มีตีอภิสิทธิ์ตีประยุทธ์ตีนู่นตีนั่นตีนี่ตีอนุทินนะครับท่านผู้ชมครบถ้วนกันเลยทีเดียวครับท่านแล้วมันเอ้ยมันช่างต่างกับพวกม็อบนะครับท่านผู้ชมทำไมจ๊ะเลิกพูดเป็นบางเรื่องนะครับท่านอะไรประมาณนี้ฉะนั้นเป็นอย่างไรต่อจ๊ะเนี่ย เมื่อไรเงาสนธิในม็อบนะครับท่านผู้ชมม็อบกะเลวราชพวกนี้หลังจากที่คนแทบไม่มีอยู่แล้วนะเนี่ยก็ไม่มีอีกเลยนะครับท่านผู้ชมมีแต่ไอ้พวกหน้าเดิมๆนั่นเนี่ยไปยืนทำไมจ๊ะยืนเฮลเฮลนะครับท่านแม่เอ้ยไม่รู้ว่าไม่มีงานไม่มีการทำหรือเปล่าหลังจากสนธิไม่ไปม็อบกะเลวราชนี่ก็แทบไม่มีคนอีกเลยนะครับท่านผู้ชมนั่นที่อยู่มันควายเปล่าวะอ๋อไม่ใช่โอ้ยตายแล้วไม่มีเป็นอย่างไรต่อจ๊ะก็ ออกมาซัดด้วยตอนนี้รู้สึกว่าจะมาดักทางอภิสิทธิ์นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยข่าวมาเว้ยเฮ้ยตอนนี้พรรคประชาธิปัตย์จะเลือกหัวหน้ามีอยู่คนเดียวนะครับท่านผู้ชมแต่ยังอุบก่อนนะเนี่ยขอยังไม่บอกว่าเป็นใครแล้วจะเกิดอะไรขึ้นจ๊ะเอ้ยก็น่าจะเป็นไอ้นี่แหละมึงใครละวะเนี่ย ใครละวะ อภิสิทธิ์แต่อันนี้ไม่เกี่ยวกับอภิสิทธิ์พรรคส้มขู่แฉวันแถลงนโยบายเปิดหลักฐาน คนนี้ครับท่านทางนี้ ชื่ออะไรจ๊ะเนี่ยเห็นวันก่อนสนที่เอามาตีชื่อนายจิรัฏฐ์ทองสุวรรณครับท่านผู้ซึ่งเอาใบ43สด43มากางโชว์นะครับท่านผู้ชมที่รายการมติชนสุดท้ายทำไปทำมาดูเหมือนว่าอาจจะไม่ใช่สด43จริงครับท่านเพราะมีการเช็คไปเช็คมาแล้วนะเนี่ยเจ้าตัวก็แถไปเรื่อยๆบอกไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมสักพักเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะนักข่าวไปถามสัมภาษณ์นะเนี่ยเฮ้ยคุณเนี่ยคนรุ่นใหม่การเมืองคนรุ่นใหม่จะต้องเป็นแบบไหนหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับก็ไม่รู้ก็เนี่ยถ้าเกิดสำหรับตัวผมนะเนี่ยผมก็ได้รับงานเชิญไปงานศพทุกครั้งผมก็จะไปทุกงานศพกันเลยทีเดียวเชียวนะเนี่ยแล้วผมก็จะไปพูดคุยกับแม่บ้านหลังจากนั้นผมก็จะกินข้าวที่งานศพเป็นอย่างนี้ทุกอาทิตย์นะเนี่ยเกือบทุกเดือนแทบจะมีทุกวันนะเนี่ยแล้วก็ถ้าเกิดมีคนตายผมก็จะได้ไม่หิว พวงเคยให้ซองไหมเคยใส่ซองไหมคะนักข่าวถามเคยใส่ซองหรือเปล่าคะไม่ว่าใส่ซองเราไม่ใส่นะเนี่ยมันอาจจะเหมือนกับเราเซอร์ไพรส์เพื่อนนะอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมกูก็งงมันพูดมาทำไมวะเนี่ยเราไม่เคยให้นะเนี่ยแม้แต่ร้อยเดียวเราก็ไม่เคยใส่สินน้ำใจเราไม่เคยมีนะเนี่ยแล้วพวงหรีดล่ะจ๊ะพวงหรีดเราก็ใช้นะเนี่ยตอนแรกผมก็เอาเป็นกระถางต้นไม้นะครับท่านผู้ชมทำเป็นต้นไม้เป็นกระถางเอาไปไว้ตามงานต่างๆเฮ้ยแหมก็ดูเขามองสายตาแปลกๆผมก็เลยยกเลิกไปเว้ยเฮ้ยเอาพัดลมหรือว่าพวงหรีดกระดาษต้นไม้ปลอม พวงหรีดปลอมอะไรสักอย่างหนึ่งนะเนี่ยเอาไปนะเนี่ยเราก็สามารถใช้ได้4งาน5งาน3งานแล้วก็ค่อยเปลี่ยนพวงหรีดมันทำให้เราไม่สิ้นเปลืองหลังจากนั้น6คูณ11ก็จะต้องถูกชูขึ้นมานะเนี่ยขี้แล้วยังไงต่อจ้ะเนี่ยแล้วก็ตักแกงนะเนี่ยบางทีตีซี่กับแม่ครัวได้เยอะเราก็ได้แกงกลับบ้านเยอะอะไรประมาณนี้มึงบ้าไปแล้วแม่มึงให้เกิดมากูก็เพิ่งเคยเจอแล้วอ้างเป็นคนรุ่นใหม่บอกแบบนี้นะเนี่ยเสียชื่อมาถึงโอ้ยผมด้วยหรือเปล่าวะเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบนี้ทั้งหมดมันเป็นเพราะไอ้นี่คนเดียว เพราะแบบนี้คนเดียวแล้วพรรคส้มนี้ผมก็ไม่รู้เขายังไงแต่ผมเชื่อว่าคนอื่นในพรรคประชาชนก็ไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับท่านเนี่ยจิรัฏฐ์นำทีมสสพรรคส้มเตรียมขู่แฉเอกสารลับวันแรกแถลงนโยบายหากอนุทินไม่ทบทวนชื่อรัฐมนตรีอะไรประมาณนี้มึงจบไปแล้วอนุทินเป็นอย่างไรจ๊ะตอนนี้ตอนแรกๆอนุทินเดินนะครับท่านก่อนที่จะยกมือให้นะเนี่ยเสียงแว่วในหูเล็กน้อยถึงปานกลางอนุทินก็ยังหันมามีอะไรหรือเปล่าขอรับ อ๋อไม่มีอ๋อโทษทีขอรับผมหูแว่วแล้วตอนนี้ล่ะจ๊ะเดินเดินอยู่ตะโกนสุดเสียงนะครับท่านผู้ชมปาหินใส่นะเนี่ยอนุทินยังไม่มองมานะครับท่านผู้ชมวิ่งไปดักหน้าอนุทินยังทำเฉยไม่บอกเฮ้ยหลบไปถามทำไมวะเกะกะเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้ ก็ออกมาขู่กันทุกวี่ทุกวันนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆตอนนี้ต้องจับตามองครับท่านแฟนเอมพินทองทาคุณากรวงชินวัตรนะครับท่านผู้ชมเอ้ยณัฐพงษ์เหมือนกันครับท่านส่งประกวดมานะเนี่ยเตรียมจะเป็นแคนดิเดตนายกหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมปะทะกับ VS กับใครจ้าพรรคส้มก็ณัฐพงษ์เหมือนกันอันนั้นณัฐพงษ์เลืองปัญญาวุฒินะครับท่านผู้ชม ก็ โอ้ก็เหมาะสมนะครับท่านผู้ชมถามทำไมเหมาะสมวะบอกไม่รู้เหมือนกันว่ะเพราะเหมาะสมนะครับท่านผู้ชมมึงต้องไปถาม อีกช่องนึงนะเนี่ยมันจะถึงจะไม่เหมาะสมนะครับท่านผู้ชมแต่ช่องนี้เหมาะสมแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าเนี่ยวิโรจน์ก็ไม่ทนนะครับท่านผู้ชมวิโรจน์ออกมาแฉไม่ใช่วิโรจน์ออกมาแถอ้างเลือกฝ่ายไหนก็ต้องเป็นนั่งร้านมันก็ต้องเป็นนั่งร้านทั้งสองฝ่ายอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมไม่ว่าจะเลือกฝ่ายไหนครับท่านแบบที่วิโรจน์บอกนะเนี่ยเฮ้ยแต่ว่าอันนี้บางคนบอกออกมาอีกแล้วนะเนี่ยสมมติไม่ดีทั้งคู่นะครับท่านผู้ชมไม่ดีนิดนึงกับไม่ดีแบบมากๆอะไรประมาณนี้เราก็ต้องเลือกไม่ดีแบบมากๆอยู่แล้วนะเนี่ยถ้าเกิดเราเลือกไม่ดีแบบนิดเดียวเลือกตั้งรอบหน้าเดี๋ยวมันก็ได้เสียงสิว่าเฮ้ยเราก็จะถูกเป็นที่หลงลืมอะไรประมาณนี้อันนี้แม่ค้าเข่งปลาทูเขาพูดนะครับท่านผู้ชมผมก็เฮ้ยอะไรวะเนี่ยกูกำลังจะเดินไปซื้อเนื้อนะครับท่านเนื้อที่ไม่ใช่กัญชาแต่อย่างใดแต่เป็นแผงขายเนื้อเฮ้ยไอ้แม่ค้าหายไปไหนวะเนี่ยไปสุมหัวคิดกันอีกแล้วครับท่านที่แม่ค้าขายเข่งปลาทูนะเนี่ยแม่ค้าปลาทูแม่กองครับท่านไม่รู้แม่กองหรือเปล่าแต่เห็นเขาเรียกคนนั้นว่าแม่แล้วก็ปลาทูกองกองอยู่ก็เลยเป็นแม่กองไปก่อนครับท่านเฮ้ยแบบนั้นเฮ้ยแบบนี้วิโรจน์ออกมาบอกต้องเป็นนั่งร้านแล้วเคยนึกถึงหัวจิตหัวใจนั่งร้านไหมเนี่ยสมมติมีนั่งร้านนะครับท่านผู้ชมแล้วยังไงต่อจ๊ะระหว่างคนน้ำหนัก150กิโลกับน้ำหนัก52หรือว่า65เท่าผมนี้ถ้าเกิดปีนเข้าปีนขึ้นไปนั่งหรือว่าเราไปลองอะไรมันใจนั้นกว่ากันนะครับท่านผู้ชมแต่นี่ก็เป็นสิทธิ์ของเขาครับท่านก็ไปที่ติดตามนะเนี่ยส่วนชูวิทย์แหมไม่เลี้ยงเลยเด็กเอ๋ยเด็กน้อยเรื่องการเมืองเจ้ายังอ่อนด้อยเร่งศึกษาเมื่อเติบใหญ่เจ้าจะได้มีวิชาเป็นเครื่องมือหาเสียงไว้เลี้ยงตนยุบสภา4 เดือนภูมิใจเปลี่ยนจงภาคเพียรเป็นฝ่ายค้านให้เกิดผลคนพาเลทเข้าพรรคเขาก็จำทนเกิดเป็นคนเจ็บแล้วจำเป็นตำราสสฟันน้ำนมอีกครั้งนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นชูวิทย์กมลวิศิษฏ์ครับท่าน โอ้แกออกมาตีอย่างหนักหน่วงนะครับท่านผู้ชม รายการสรยุทธ์ชูวิทย์ย้ำส้มต้องรับผิดชอบผลลัพธ์ของครม.อนุทินแล้วรังสิมันต์โรมก็ออกมาบอกเฮ้ยไม่เกี่ยวกับเราเพราะเราไม่ใช่ผู้จัดการรัฐบาล แม่เหมือนกับขี้แล้วเลี่ยราดนะครับท่านผู้ชมไปไม่มีราดนะครับท่านผู้ชมแล้วก็โวยว่าเฮ้ยทำไมเป็นแบบนี้ทำไมเป็นแบบนั้นก็สุดแท้แต่นะครับท่านผู้ชมชีวิตแม่ก็แค่นี้ครับท่านวนเวียนเวียนว่าย วกวนนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรแต่ช่วงนี้เว้ยเฮ้ยหากชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยก็จะดีนะครับท่านผู้ชมอยากสั่งเสื้อก็ add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้เหมือนกันครับท่านอยากสั่งซื้อสินค้า add ไลน์ Nut View Shop นะเนี่ยส่วนผลิตภัณฑ์ drip นะครับท่านผู้ชมก็ add ไลน์ตรงนี้ครับท่าน สแกน QR Code ได้นะครับท่านผู้ชมช่วยให้ท่านนอนหลับดีขึ้นลดความเครียดครับท่านผู้ฟังที่เคารพจึงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับผม